สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 31 ตุลาคม 2568 นะครับ มาดูสถานการณ์ของ set ในเช้านี้กันนะครับ set ช่วงเช้าก็
เปิดแอปขึ้นมาดูชอบที่รอคอยแนวรับแนวต้านต้องจำไว้อย่าให้หลงทาง
ดูเหมือนว่าจะติดลบนะครับ ลบไป 4.25 จุดนะครับ อยู่ที่ 1,310.40 จุดนะครับสำหรับ set นะครับ ส่วน MAI ก็ลบเช่นกันนะครับ ลบไป 0.35 จุดนะครับ อยู่ที่ 226.82 จุดนะครับ ต่างๆ ตลาดต่างๆ ก็ลบกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นราคาทองคำนะครับ ลบไปเยอะทีเดียวตั้ง 26 ออนต่อดอลลาร์นะครับ อยู่ที่ 3,995.21 ออนต่อดอลลาร์นะครับ น้ำมันก็ลงนะครับ น้ำมันลงทั้ง 2 ตลาดนะครับ แล้วก็ เงินก็ลงเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะไปดูกันว่า Most Active Volume ในวันนี้นั้นจะมีตัวไหนให้เก็งกำไร แล้วก็ดูจังหวะของเขาว่าจะเป็นจังหวะอะไรกันแน่นะครับ ยังคงเป็น BANPU นะครับ เพราะอะไรครับ BANPU กับ BPP นะครับ ซึ่งเขาเข้าใจว่าจะบวกกันนะครับ หมายความว่า อาจจะมีการ conflict หรือก็มีการบวกเข้าด้วยกันนะครับสำหรับ BANPU ก็เลยเป็นโอกาสอันดีให้ดีกับราคากลับขึ้นมานะครับ ในเช้านี้ BANPU นะครับก็มี volume เยอะที่สุดนะครับ 172.63 million นะครับ โดยวันนี้ไม่บวกไม่ลบนะครับ แต่ว่า ราคาไม่บวกไม่ลบ แต่ว่าเมื่อวานนี้พุ่งขึ้นมาเยอะแล้วนะครับ มาอยู่ที่ 5 บาทพอดีพอดีนะครับ โดย 3 เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 1.21% นะครับ 1 เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 10% 1 week ล่าสุดบวกขึ้นมา 12%นะครับ ถ้าเกิดท่านสนใจซื้อ BANPU ถ้าเกิดเขาออก หมายความว่าพอเขา บวกกันเรียบร้อยแล้วราคามันจะมากกว่าเดิม ก็คือจะยังไงก็จะได้กำไรนะครับสำหรับ BANPU นะครับ ตอนนี้ราคามาอยู่ที่ 4.98 สตางค์นะครับ ลบไป 0.20 สตางค์นะครับ โดย PE ไม่มีแต่ว่ามี yield อยู่ที่ 6.00% นะครับ แล้วก็มี EPS ที่ติดลบ 0.14 สตางค์ แล้วก็เคยมีการปันผล 0.12 นะครับ ไปดูจังหวะนะครับ ราคาของ BANPU เมื่อวานพุ่งทะลักขึ้นมานะครับ หลังจากที่มีข่าวว่าจะควบรวมกันกับ BPP นะครับ ซึ่งนะครับเป็นโอกาสอันดีนะครับ แต่ว่าวันนี้นั้นราคาวิ่งขึ้นวิ่งลงนะครับ อยู่ที่ยอด ดอยของเขานะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับยังคงเห็นว่าเข้าเก็งกำไรยังคงมีโอกาสเข้าเก็งกำไร แต่ว่าท่านต้องดูดีๆนะครับ เพราะว่า RSI ขึ้นไปชน overbought อยู่ที่ อยู่ที่ 67 นะครับ เกือบขึ้นชนแล้วนะครับ แล้วก็ ถือว่ายังขึ้นต่อได้อีกนะครับ แล้ว MACD ก็ยังคง sideway ยืนเหนือเส้น zero ยืนเหนือเส้น Signal นะครับ แม้ว่าตอนนี้ก็คือว่า มีการขายนะครับ มี volume ออกนะครับ volume ขายอยู่ที่ 172.85 million นั่นเองนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ หลังจากที่จะควบรวมกันนะครับ ยังไงก็ถือว่ายังได้กำไรนะครับทำยังไงก็ยังคงได้กำไรนะครับสำหรับBANPUนะครับ ก็ถือว่ากลับได้มาสักนิดหน่อยนะครับ มาที่ตัวที่2นะครับนั่นคือ TTB นะครับ TTB วันนี้บวกขึ้นไป 0.01 สตางค์นะครับ มาอยู่ที่ 1.86 สตางค์นะครับ แล้วก็ 3 เดือนที่ผ่านมาก็ยังลบอยู่ 2%นะครับ 1 เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป 1% 1 สัปดาห์ที่ผ่านมาก็ลบไป 1%เช่นเดียวกันนะครับ มี PE ที่ 8.59 เท่านะครับ แล้วก็มีเปอร์เซ็นต์ยิวอยู่ที่ 7.20%นะครับ แล้วก็มี EPS อยู่ที่ 0.10 สตางค์ และเคยมีการปันผลที่ 0.70 สตางค์นะครับ ไปดูจังหวะของTTB ก็อย่างที่เราทราบกัน เขาจะมีจังหวะ sideway up ขึ้นไป เพราะว่าตอนนี้ ราคามี parabolic SAR รองรับอยู่ด้านล่างนะครับ ก็ราคาจะค่อยๆ sideway up ขึ้นไปนะครับ ก็จะไปชนเส้น2รายวันที่ 1.90 สตางค์นั่นเองนะครับ แม้ว่าวันนี้มี volume เข้ามาเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ volume อยู่ที่ 125.04 million ส่วน MACD ก็ยังคง sideway up ขึ้นไป RSI ก็ดูเหมือนว่าจะ sideway up ขึ้นไป RSI อยู่ที่ 49 นะครับจุด84 จุดนะครับ ก็มีโอกาส sideway ขึ้นไป ก็เก็งกำไรได้ต่อไปนะครับ เป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปสำหรับ TTB แม้ว่า set จะติดลบเล็กๆน้อยๆนะครับ ถัดมาตัวที่4นะครับตัวนี้ก็คือ BTS นะครับ ถ้า BTS ติดลบแน่นอน VGI ก็ต้องติดลบนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ BTS ติดลบไป ลดลงมานะครับ ราคาลดลงไป 0.04 สตางค์นะครับ 0.04 สตางค์นะครับ มาอยู่ที่ 2.96 สตางค์นะครับ โดย 3 เดือนที่ผ่านมาเขาก็ลบไป 13% 1 เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป 4% 1 สัปดาห์ที่ผ่านมาบวกกลับขึ้นมา 2%นะครับ PE อยู่ที่ 21.27 เท่านะครับ มี EPS ติดลบกำไรสุทธิอยู่ที่ต่อหุ้นนะครับ อยู่ที่ 0.01 สตางค์นะครับ นี่คือ ตัว BTS นะครับ เพราะฉะนั้นไปดูกราฟกันนะครับ กราฟของ BTS ก็บอกว่ามีโอกาสที่จะค่อยๆ sideway ขึ้นไป แต่ว่าตอนนี้มีการย่อตัวกันก่อนนะครับ หลังจากที่พุ่งขึ้นมานะครับ ในวันนี้ยังคงมีการเขาเรียกอะไรนะครับ เป็นการยังคงไม่มั่นใจนะครับ ราคาแม้จะพุ่งขึ้นมา แต่ว่าในจังหวะก็จะค่อยๆ sideway up ขึ้นไปนะครับ ยังคง sideway ถึง sideway up ขึ้นไปนะครับสำหรับ BTS นะครับ มองตรงนี้ก็บอกว่าราคาน่าจะ sideway ขึ้นไปต่อได้นะครับ แล้วก็จะไปที่เส้นสูงสุดของกรอบ Linear Regression ที่ 2.96 นะครับ ตอนนี้ราคาแนวรับอยู่ที่ 2.96 นะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะ sideway ขึ้นไปได้ต่อก็มีสูงนะครับ volume เป็น volume ออกนะครับ เป็น volume แท่งเทียนสีแดงออกไป 115.51 million แล้วก็ MACD ยังคง sideway ยืนเหนือเส้นสัญญาณแต่ว่าต่ำกว่าเส้น zero นะครับ RSI ชี้ลงนะครับ RSI ชี้ลง แต่ว่ายังคงอยู่ที่ 40 49.20 จุดนะครับ ก็หมายความว่ายังมีโอกาสพุ่งขึ้นไปได้ต่อนะครับ เพราะนั้นตัวนี้น่าลุ้นวันนี้ย่อพรุ่งนี้พุ่งก็เป็นไปได้นะครับของ BTS นะครับ ยังคงลุ้นแล้วก็จับตามองกันต่อไปนะครับ มาที่ตัวที่ 4 นั่นก็คือ IRPC นะครับ วันนี้ IRPC บวกขึ้นไป 0.02 สตางค์นะครับ ราคามาอยู่ที่ 1.15 สตางค์นะครับ โดย 3 เดือนที่ผ่านมาเขาก็บวกขึ้นไปแล้ว 15%นะครับ 1 เดือนที่ผ่านมาก็บวกไปเพียง 0.08%แล้วก็ 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกไปเท่ากันนะครับ 0.08 0.88% 0.88%นะครับ PE ไม่มี มี yield อยู่ที่ 0.88%นะครับ แล้วก็มี EPS ติดลบอยู่ 0.16 สตางค์ เราเคยมีการปันผลที่ 0.01 สตางค์สำหรับ IRPC นะครับ ไปดูจังหวะนะครับของ IRPC เป็นขาขึ้นนะครับ เป็นแนวโน้มขาขึ้นและยังคงจะต้องทำกำไรต่อไปนะครับ โดยถ้าราคาล่าสุดนะครับอยู่ที่ 1.15 1.1115 นะครับ โอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปที่เส้นกรอบ Bollinger Band ด้านบนก็คือ 1.19 นะครับทำกำไรขึ้นไปต่อนะครับ ตัวนี้จะค่อยๆ sideway ขึ้นไป แล้วก็ จะขึ้นไปถึงทำกำไรสูงสุดที่ 1.55 ในอีก 2-3 เดือนข้างหน้านะครับ ยังคงเก็งกำไรได้ต่อไปนะครับ IRPC แม้ว่าวันนี้มี volume เข้ามาเล็กน้อยนะครับมี volume อยู่ที่ 42.72 million แล้วก็ MACD ยังคง sideway ถึง sideway up ขึ้นไป เกือบจะไปชนเส้น zero แล้วนะครับ เป็นอันโอกาสอันดี แล้วก็ RSI อยู่ที่ 53 นะครับ ถือว่าเป็นจังหวะขาขึ้น เป็นจังหวะอันดีเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเก็งกำไรได้ต่อไปนะครับสำหรับตัว IRPC นะครับ มาที่ตัวสุดท้ายของเช้าวันนี้นะครับ ตัวสุดท้ายของเช้าวันนี้นั่นคือ BWG นะครับกลายเป็นหุ้นขนาดเล็กนะครับ BWG นั้นก็บวกขึ้นไป 0.02 สตางค์ราคามาอยู่ที่ 0.30 บาทนะครับ โดยนะครับบวกมานะครับ 3 เดือนสะสมบวกมาตั้ง 57%นะครับ 1 เดือนที่ผ่านมาก็บวกไปเพียง 3% 1 อาทิตย์ล่าสุดไม่บวกไม่ลบนะครับ 0.00%นะครับ มี PE ที่ 20.90 เท่านะครับ มี EPS อยู่ที่ 0.01 สตางค์ นอกนั้นไม่มีนะครับ ไปดูจังหวะก็เหมือนกับว่ากำลังดีดกลับขึ้นไป แล้วก็ดูเหมือนว่าจะ sideway กลับขึ้นไปนะครับ ตัวนี้น่าจะถ้าจะทำกำไรนะครับ แนวรับอยู่ที่ 0.30 ใช่ไหมครับ ปัจจุบันแล้วก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปที่ 0.31 แล้วก็จะขึ้นไปที่ 0.38 ในอีก 2 เดือนข้างหน้านะครับ แล้วก็ ดูจังหวะวันนี้มี volume เข้าสีเขียวนะครับ เป็น แนวซื้อนะครับ แนวซื้อสีเขียวนะครับ มี volume ที่ 40.83 million MACD ยัง sideway up ขึ้นไปยืนเหนือเส้น Signal ยืนเหนือเส้น zero นะครับ เป็นจังหวะอันดียืนยันขาขึ้นด้วย RSI และ RSI อยู่ที่ 61 นะครับ ถือว่าเป็นจังหวะขาขึ้นยังคงเก็งกำไรได้ต่อไปสำหรับ BWG เรามองเห็นว่าเขาจะไปที่ 0.39 0.38 ในอนาคตอีกประมาณอาทิตย์ 2 อาทิตย์ข้างหน้าขึ้นไปนะครับ นี่คือแนวโน้มที่เรานำมาเรียนให้ท่านรับทราบ แล้วก็วิเคราะห์วิจารณ์ให้ท่านรับทราบกันนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่ามันจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับแล้วก็ทำกำไรได้อย่างแท้จริงนะครับ ก็อยากให้ทุกคนนั้นนำไปพิจารณาแล้วลองวางแผนดูนะครับ ในแต่ละตัวนั้นมีเป้ามีแนวโน้มมองการไกลไป 2-3 อาทิตย์ข้างหน้านะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะใช้ประโยชน์ในตัวนี้นะครับเราก็กราบขอบคุณทุกท่านที่กรุณากดแชร์ กดถูกใจกด Subscribe กดกริ่งแจ้งเตือนกดติดตามกันเอาไว้นะครับ แล้วก็กราบขอบคุณอย่างยิ่งสำหรับท่านสมาชิกที่กรุณาสมัครสมาชิกเข้ามาด้วยนะครับใน เฟซใน YouTube นะครับแล้วก็ ด้วยราคา 55 บาทอย่างต่ำต่อเดือนแค่นั้นเองนะครับ เดือนหนึ่งก็บาทเศษๆนะครับ ก็หวังยิ่งว่าท่านจะตัดสินใจและติดตามเราเอาไว้นะครับ อย่างน้อยก็ดูเป็นทางเลือกนะครับ เป็นทางผ่าน แต่ว่าอย่างน้อยก็ให้กำลังใจแล้วก็ทำกำไรได้อย่างแน่นอนนะครับอย่างไงเอาไว้พบกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ
We did it. We really did it. I knew we could.
ให้เก่ง เธอที่รวยเธอที่เก่ง Money management คือกุญแจคันล็อกให้วินัยอย่าจิตใจลง Take profit ตามแผน risk reward ต้องคิดนักเทรดมือโปรต้องมีสติทำกำไรแบบยั่งยืน